ย้อนฟังชูวิทย์เคยส่งสัญญาณเตือนบิ๊กโจ๊กให้ระวังคนใกล้ตัวทำตกอับดับแสง จากกรณีตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบตร จากกรณีมีการออกหมายจับตำรวจหลายราย รวมถึงลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หลังพบมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ขณะเดียวกันในโลกโซเชียลก็มีคลิปที่ทนายตั้มถ่ายคลิปของบิ๊กโจ๊กร่วมร้องเพลงในงานเลี้ยงกับมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันนอกจากนี้ยังมีภาพของพันตำรวจเอกภาคภูมิมือทำงานของบิ๊กโจ๊กถ่ายภาพแนบชิดกับมินนี่อีกด้วยนั้นต่อมาในโลกออนไลน์ได้มีการขุดคลิปของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเคยให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาได้พูดเตือนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสิ่งที่ต้องระวังในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบตร.ก็คือคนใกล้ตัวที่มักจะทำให้ตกอับดับแสงฝากเตือนไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต้องระวังหากจะเป็นเบอร์หนึ่งในอนาคตไม่มีปัญหาหรอกตามคิวแต่ถ้าเกิดไม่ระวังตัวก็อาจจะตกคิวได้พร้อมยกตัวอย่างคนรอบข้างของบิ๊กโจ๊กที่มีพฤติกรรมชอบอวดชอบโพสต์ ถามจริงๆว่ามีผบตร.คนไหนทำแบบนี้ไหมถ้าไม่มีก็ได้แค่เตือนนิ่มๆจะโกรธกันก็ไม่ว่าแก่แล้วเตือนด้วยความหวังดีนอกจากนี้ชูวิทย์ยังฝากเตือนบิ๊กโจ๊กถึงความสนิทสนมกับทนายตั้มว่าทนายตั้มอาจใช้ความสนิทกับบิ๊กโจ๊กสร้างเครดิตให้กับตัวเองคนจะเป็นผบตร.ได้ควรวางตัวดีไม่ควรให้คนอื่นมาสนิทและนำชื่อไปหากินพร้อมกับย้ำว่าตำรวจด้วยกันกลิ่นมันไวทิมได้เป็นทิมและมีคนจองกฐินยาวระวังจะไม่ได้เป็นผบตร.เพราะน้ำผึ้งหยดเดียว